さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
วันนี้จะจะเรียกฝนหรือเปล่า อย่าหาว่าแต่เรียกเลยจะไปปักตะไคร้อยู่ งงมากว่าคือ คือทุกคนรู้ป่าวว่าตอนที่มาแบบไม่มีอะไรราบรื่นเลยอะ คือมาถึงก็ฝนตก ฝนตกไปเลยหนึ่งรอบ ก็เดินเข้าตรงเข้าเต็นท์ไม่ได้ ตอนแรกก็แอร์ไม่เย็น เพราะว่าไม่ได้ปรับ ปรับเป็นแฟนอุ้ย ปรับเป็นแฟน แฟนแบบแฟนพัดลมอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่เย็น แล้วเราก็ไปแบบไปถ่ายกันใดๆ ปึ๊บ เข้ามาเสร็จ กำลังพักๆอยู่ พี่ AR กรี๊ด ทุกคนแบบตกใจ นึกว่าแบบเจอ เจอแบบอะไร ตกใจอะไรอย่างเงี้ย เขาก็อ้าอย่างงี้ใช่ไหม เขาก็แบบกระโดดออกมา สรุป เจอตัวเฮ่ เจอคุณวรนุชมาทักทายก่อนเลยนะคะ สิ่งดีๆ สิ่งดีๆจงเข้ามา เราก็เจอไปก่อนเลยหนึ่งทีนะ เออ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ นี่มันใครเป็นคนเลือกวันเปิดตัว อันนี้คือมงคลแล้วใช่ไหม เลขนี้ มาแน่ใช่ไหม ยังไง คือ คือ คือจังหวะที่เจอปุ๊บหนูแบบ อ๋อ เด ฝนก็ตก เฮก็มา อะไรเงี้ย เออ คือมันแบบ เออเนี่ย คือเน็ตก็ไม่ดี เนี่ยแหละ วันนี้มันวันอะไรอ่ะ ฮึ วันนี้มันวันอะไรของหนู หนูไม่เข้าใจ พูดได้ไหมพี่จี้ ปวดหัวนะเนี่ย ฉันปวดหัวอยู่นะ วันนี้เสื้อฟ้ากาลกินีจริงป่ะ คือ คือคุณพี่ดูเว็บไหน คือถ้าวันเนี้ยสีฟ้ากาลกินีอ่ะ คุณพี่อย่าเข้าเว็บผิด แต่ถ้าเขาบอกว่าความปัง ความสวย ความตราชอย่างเงี้ย ใส่สีฟ้าเนี่ย คือเว็บนี้ดี สีฟ้าวันนี้คือรวยอย่างเงี้ย เว็บนี้ดี เว็บนี้ถูก แต่ถ้าไม่ใช่เนี่ย พักก่อน สายมูนะ ต้อง ต้องดูเป็นตัวอย่าง โลกหมุนรอบอะไรคะ หมุนรอบตัวเราค่ะ <laughs> อุ๊ย พี่น้ำหนึ่งก็บอกเหรอ อุ๊ย อันนี้เขาตัวแม่นะ ตัวแม่สายมูนะนี่ แต่หนูใส่มาทั้งวันแล้วไงทุกคน <laughs> ไม่จะเอาอะไรกับหนู
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย ไอ แอม โฟร์ตี้เอท Application.